นี่ก็พอดีเนี่ยทดเวลา5 นาที บ๊ายบายนะคะ เกาะบรรทมสงขลา สวัสดีค่ะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณสมิลามากๆนะคะ ขอบคุณทั้ง38ท่าน ที่กดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้จิตภา รวมทั้งท่านที่แอบด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขออนุญาตลงไลฟ์เนาะ โอ้ไม่เห็นไม่กวดเอานอนลงเนี่ย มันน่าเกลียดเนาะตั้งกระปุก <laughs> เกาะพกชลบุรี เกาะบรรทมสงขลา ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเนาะ จิตภาก็จะขออนุญาตลงไลฟ์แล้ว ขอบคุณคุณสมีหลาที่ พาทีมงานมาให้กำลังใจจิตภาเนาะ ทุกๆเกาะหลายๆเกาะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆค่ะ นี่ ขอบคุณแม่ปู ขอบคุณลุงคำลา เดี๋ยวเรียนลงมาก่อน ขอบคุณแม่โบ ขอบคุณพี่ๆทุกเกาะทุกเกาะนะคะ แม่โบแล้วค่ะ ขอบคุณเสียปูขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ โอ้ยเจ้าที่ห้องหยังเห็นกันบ่ได้เนาะเห็นพ่อบ้านพ่อบ้าน <laughs> ถ้าพูดได้เขาก็จะเนาะ ขอบคุณคุณรัตนาพรขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่มิตรขอบคุณน้องพาเปีย ผู้ใดอีกแล้วเนี่ย โอ้น้องแนวพี่จิขอบคุณนะคะ ลุงคำล่าขอบคุณค่ะน้องดอกหญ้าบ้านนาชาแนล ขอบคุณขอบคุณค่ะพี่ๆขาไปช่วยดัน น้องดอกหญ้าให้ถึงฝั่งด้วยนะคะ หรือแม้นถึงแล้วก็ พี่ก็ไม่ได้ไปถามนานแล้วเนาะ ไปก็ไม่ได้ถามเนาะ น่าจะถึงแล้วมั้ง ถึงก็ติดตามให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปแล้วเนาะบ่เป็นอย่างดอก คุณยายนางขอบคุณขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวมื้อนี้เจ้าได้ขึ้นไล่บ่มื้อนี้ข่อยสิไปหาเจ้าอยู่ คือบ่แจ้งเตือนข่อย เดี๋ยวเนี่ย เป็นอีหยัง ข่อยก็ไปยากยากจักว่าเป็นหยังเขาซ่องใดก็กดแล้วกดอีกพิมพ์แล้วพิมพ์อีกช่วยเขาได้ น้องแพร เนี่ยน้องเพวาเหรอป.3กับพี่เติ้ล6สวัสดี จ้าคุณยาย โอ้น้องแพร น้องแพรวอปอ โอ้ยข่อยก็ข้ามมื้อนี้แล้วเนาะ เออ ขอโทษหลายๆเด้อขอบคุณขอบคุณขอบคุณ นี่ข่อยเดือนขอบคุณนี่เนี่ย เพื่อสิจบนี่ก็40 นาทีพอดีนะไหม เกินนิดหน่อยแต่ว่าบ่ถึงบ่ให้ถึงชั่วโมง โอ้ ถึงแล้วพุ่นน่ะ ไปเจอ FC จีดาภา ขึ้นเขามาทัก ยกมือทัก <laughs> นั่นล่ะอันละเอา ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ๆน้องๆจิตภาก็จะขออนุญาตลงไลฟ์เนาะ ขอบคุณขอบคุณ ทั้ง38อุ้ย40ไลค์ต้นเนี่ย41ขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ คุณจะมีหลาขา ขอบคุณที่พาทีมงานมัน ให้กำลังใจจิตภาเนาะได้41ไลค์ทั้งหมด42ขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆ จิตภาไม่ลืมพระคุณหรอกค่ะ จะจำอยู่ในดวงใจนี่แหละ พระคุณของ ทุกท่าน โอ้ยเดี๋ยวถอดประแจให้แม่ปู่จะหน่อยก่อนข่อยคือเขาไปหาเจ้ายากๆขออนุญาตกันเด้อแม่ปู่ ข่อยไปหาเจ้ายากยากเป็นน้ำประแจคือเป่าติดโดดเนาะเอ้า โอ้ยเฮ็ดก็บ่ถูกคั่นเนี่ย